ชื่อห้องเพลงหยังเอา
หนึ่งสองสามคนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ เมื่อใจเธอมีร่องรอย ความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
เจ้าถนัดนั่นน่ะบ่เป็นหยัง
ฉันก็จะเป็น
อืม
อากำระบาร์กนและสับสนหรือเยื่อมเรือนยามปือเสื่อมร้อยระบางต่างอันใต้กี่รักยอมากปีไทยกี่ก็บ่เคยหลอกลวงพอแล้ว
<laughs> บ่เคยหลอกลวง ต้องใช่เดี๋ยวบ่เคยหลอกลวง
แม่
มันเปลว่าได้ใด
แปลว่าได้เมียสองคนตำบวน
เมียสอง
เอสมวนสุเอกาลา
ในขมัวสู่เอกาลา
ให้ซาลาภาของซาลาไว้ ตัดสินใจสู้สีเฮาใส่พอศาสตร์เราไปสู่ความพัฒนา
เขาไปหน้าเพิ่น
เอาเด้อ
เออ
เลยครับ
ฮะ
คันบ่เตียงสั่งก่อนบ่เตียงก็ได้ก้อนพุ่น
เนาะแม่นความโตน่ะใส่
การนั้นก็ได้ตำลัง
โอ้ฮ่าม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 าพี่น้องกับบาทนี่อ่า มาแล้วมาแล้วเนาะอ่าตัวอุ้ยยาฮ่ารออ่ะพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยต่อจากคลิปที่แล้วนะเฮาก็สิกำลังสิลำเลียงไม้ เอาไม้อะนะไปให้บ่าววังกับสาวเวียง พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ดาวมาส่งโทรศัพท์ให้
อ่าพอดี อ่าบ่เตียง อ่าสิ
เอาน้ำกินเลยเด้อเอาน้ำกินเลยเด้อน้ำเย็นเด้อ
เด็ดเด็ดเด็ดอันนี้
สวัสดีเด้
ได้บ่
อ
เด็ด
สบายดีเด้อเนาะ
สวัสดีสวัสดี
เออ
เฮ็ดเสียตุเสียบบ่เตียงนิ้วขมังเลยข่อย
ฮะ
เฮ็ดเสียตุเสียบเจ้านี่ขมังเลย
ขมัง เจ้าก็จะเฮ็ดเสียแหละลูกอ่า
บอกเขาว่าเพื่ออย่ามันเสียนะ
เอาขเอารถข้ามไปบ่ได้พี่น้องรถมันข้ามไปบ่ได้ก็ได้สิคนเนาะบัดนี้อ่าเบรกเอา
ยากมันยากไง
เนาะ
แม่นนะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามาบ่เบิดช้าบาทเดียวเนาะ
บ่เบิดมันหลายแน่ๆว่าแล้ว
อืม
คนนั้นก็จะได้บัดเดียว
บ่คันเธอเดียวเลยเขาสบายบ่เตียง
เออ
คันเธอเดียวเลยเฮาจ้าง
แล้วผัดแบงพอดีมันห้องห้องข่อยสร้างนะมันรถหนึ่งพอดีเลยนะ
แม่นคันว่าพอดีเฮาเฮาจ้างรถอันนั้นรถยีนอีกมาข้ามอยู่นี่ได้หั่นนะ
เออ อืม เพราะว่ามันข่อยสร้างนะสิไม่ปูพื้นสี่สิบแผ่นสี่แปดสี่สิบแผ่น
ยับยับยับลงยับไม้มันตกได้
อืมเอาไปลูก
มันยากมันยากใครจะได้พร้อมๆกันหั้นนะ
อืม
รถรถคันเดียวหั้นนะก็เลยเอาใจเพิ่นเอาใจโตเลยเอาคนละครึ่งเอา
อ่า ผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้
ผู้เลอสั่งก่อนนะ
จังหวะเขาไปจังหัวหน้าเพิ่นเลยครับ
เอาเด้อ
ฮะ
เอา
จะพูดอะไรสั่งก่อนจะพูดอะไรสั่งหลัง
คันบ่เตียงสั่งก่อนบ่เตียงก็ได้ก่อนผู้เลอ
เนาะแม่นความโตน่ะใส่
สั่งตำหลัง การนั้นก็ได้ตำหลัง
เดี๋ยวๆย่อๆเลยย่อเลย
ปันกันก็บ่ได้แล้ว
อ่ะ
อิงตามคนสั่งก่อน
ตัวทั้งรูปน่ะไม่เขาบ่
หาไม่ห้าคนสิบมาไม่ไม่เขาเจ้าหน่อย
อืม
ตัวนั้นเด้บ่แม่นไหมเอาลงเลยแหละ
ตัวนี้แม่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
โดโดเลยจ้าเอาตัวนี้
เอาเด้อ
ตัวนี้ไม่เขาเจ้าตัวนี้นี่
แม่นเขาเจ้าบัดนี้บ่
อืมห้าคนสิบมา
จักจักเม็ดนั่นมันหกเม็ดบ่
หกเมตรนะ
ปาดโตของข่อยมีแต่ห้าเม็ดของข่อยนี่ตัวเทิงนี่นี่นี่สิบโตสิบ
เอาเอาตัวนี้ก่อน
เอาขึ้นเรื่องก่อนตัวนี้เฮ้ยยัง
บ่บ่ตัวนั้นขึ้นก่อนอย่ามันทับ
ยังไม่เจอเนี่ยเอาเอาเอาสองตัวสองตัวเนี่ยเอาก่อน
เอาซะ
เอาตัวนี้ก่อนนะอืม
เออ
ขึ้นเทิงซะขึ้นเทิงเลยไอ้เยี่ยม
โอเคบัดนี้บ่ตกแล้วสัตว์ลงทุนเลยเป็นยังว่าตัวนี้นี่ไม้ตัวนี้นี่
เออได้เป็นยัง
อืม
ได้เลย
ยังสิเพิ่นลงลุ่มที่นี่
ได้นั่นแหละ
อืมมันข้ามเชพุ่นละ
ข้ามเชพุ่นแหละได้ยับเด้อยับเด้อ
ออกเด้อเด็กน้อยเด้อ
ได้เด้อได้เด้อเดี๋ยวเตือนละลวงได้
สัตว์ลงไปซั่นเลยบ่บ่ฮักบ่
บ่บ่ฮักดอก
โอ้
คันหันคันหักหับประกันบ่
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีพ่อน้องชายอ่ามาซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้รบกวนเราอีกคือเก่ามันเอ่
โดย บ่เป็นหยัง
อ
อันตัวบ่ให้มันกลายกันนะแม่นละ
ตัวนี้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไปนะได้ไปนะ
ออกเลยล่ะเอ้ยนางเอ้ย
โอ้คักอีหลียุงแบบนี้นะเนาะ
เอาเด้อ
ฮ่าจ้าจักสิในใดเด้อพี่น้องอีลากอีเรือพุ่นแหละแบกข้ามไปฟังพุ่นอ่ะอ่าบ่ง่ายผู้ประธานด้วยทั้งพุ่นก็คือยังบ่เห็นมาอยู่อ่า
บ่ได้ใช้เฮือแล้วบัดนี้
คน
โดย
โอ้
น้ำตื้นแล้ว
ย่างเอาเลยบัดนี้
โดยแม่นแหละ
ใส่คนและ
น้องไส้แบกสองอันได้ปะ
ยังยัง
ตายแล้วอันหนึงก็ยังตายเลย
ตายไปพ่อตายอืม
เพราะได้ได้อยู่อันหนึ่งสองอันบ่ไหว้
งานนี้บ่ไหวแมันบ่อืม
บ่เตียง
โอ้มันมีมีรถไทยนี่ ขึ้นได้ได้คิวหนึ่งนี่เลย
นั่นแหละก็ยังว่า
บ่เตียงอันนั้นแบกมีห้าอันเด้อ
โอ้โห
บ่เตียงผู้ใหญ่เด้อ
อ่าบ่ใหญ่แล้วค่อยเฒ่าแล้วค่อยเบิดแฮงเลย
บ่
อืม
เท่าได้ได้ได้ยังรออยู่
ว้ายเอ้ยรออยู่บ่ซั่นน่ะว่าเฒ่าแล้ว
นะ
บอกเฮ้ย
ตัวใดไม่นี้ฮะ
ดึงเป็นแม่นแหละ
หมดเลยเหรอวะ
ตัวนี้ก็แม่น
นี่มีในเทิงๆนี่ก็แม่น
แม่นแต่ตัวมัน มันสั้นนะ
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ฮะ
ตัวนี้ก็แม่นแล้วป่ะ
แม่น10ตัว
เอ้ยจะจนเลย
เบิ่งโอ้
อ๋อเด็ดเด็ดเด็ดอันนี้หมวกมันบ่เคยใส่เลย
บ่มักเนาะ
เออบ่มักดอกได้หมวกเลย
แม่นแม่น
มันหำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นมาก่อนหำมามามาขึ้นมาก่อน
ได้ไว้ได้ไว้จอนไว้
เออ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 
เป็นการละลวงอะไรได้
ให้เด็กน้อยเพิ่นถึกเด็กน้อยเพิ่น
ใครเนี่ยตะวันสู้ได้
เอาเลย
เก่งรถไถนี่ก็เลยเนาะเออ
แห้งแล้วรถไถเนาะ
เออ โอ้บ่ธรรมดาเว้ย
คนตายเลย
จะคิวสามคิวว่ะ
สองคิวปลาย
อ๋อ
อืม
เออแม่นแหละสองคิวไปปกติจะคิวจะเอาไปได้รถนี่
ปกติอะลายชุดละสามคิวสูงสุด
เออ
เอา
น่าจะได้
เป็น
แต่เอ
เป็นปูมาก็น่าจะได้อยู่
ได้อยู่แต่เราค่อยไปทันได้
อืม
จะไปไวแน่ก่อนมันนะ
โอ้
ฮะ ตัวนี้แหละ
อะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไม้ลงก่อนแป๊บนึงอ่าพี่น้องเอ้ยอะก่อนที่ไปก็เอ้ย
อืมโอเคแล้ว
เด้อเด้อเออไอ้อะอ่าเอ็มร้อย
เข้าใจเข้าใจ
โดยโดยสิได้มีเฮง
เดี๋ยวแล้ว
ฮ่าเสียที่แต่บ่เป็นของเฮาเบิดเลย เอาลงมาครบนี่ก็เป๊ะบาทเดียวพี่น้องเอ้ย
มันสบายเนาะ
เออ มันสบายเอาโยนลงบางเดียวแล้ว
นะค่อยว่าแล้วเพิ่นก็จะได้เพิ่นอยากได้ได้อยากได้มือเดียวนะมันยากเลยรถคันเดียวเด้อ
อ่า มีคันเดียวบ่
แม่นแหละคันนึงบัดค่อยๆขับไปเพิ่นเอาไปแล้วคันนั้นละ
เออ
อ๋อ
อืม พี่น้องเอ้ย
ก็มันให้นาขาวโจโจอันนั้นจะรีผมใจขอให้ผมผมบ่ต้องให้เธอนั่นก็ได้น้องเอ้ยนาเจ้าขาวอยู่แล้วคนจะ
บืนกับเจ้าเหรามาส่ง
จังหวะบ่บ่ได้บางทีก็ค่อยบางทีก็มีผู้หนึงนะ
เออ
มองมันเรื่องมันย่างขยักขยักกันนะ
เออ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 
มีแต่สองคนนี่เป็นแอดเพิ่นก็
เออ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 พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอา
โลใช่
อ่าเป็นเลย
ใช่ดาวไปชงแล้วค่อย
ฮะ
เป็นสิเอาไปส่งอีก
ว่าจะ
บ่ล่ะ
หมู่บ้านอื่น
ว่าไปชงโทรศัพท์ให้คอยแน่วะไปสิโทรหาเพิ่น
อ่า
บ่แม่นเพิ่นไปแล้วบ่ไปทางพุ่นบ่เฮาเสือไปทางนี้
เราไปแล้ว
มันคิดนี้
ทางบ้านนี่แหละแม่นทางคนนี้
อะอะอันนะเอ็มร้อย
ที่เอาเงินนะ
มาถือมา
ครับได้แบบนี้ได้ไปบันดงนี่ได้นี่นี่ไงอืม
ไปมีแต่การน้ำบืนกับผู้ใดที่มาก็ให้เพิ่นเอาบินมาให้ค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออบินเพิ่นจดนั่นแหละจะเอาบินข้างในเพิ่นเอาไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
มันจะง่ายเนาะ
แม่นแม่นมันเท่าไรเท่าไรก็จังนะนี่มันยังพอกระเทินนะมันบ่เบิดมันจะยากเออขอบใจ
แม่นแล้ว
พากระเป๋าไว้แนม
เออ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 
กระเป๋าแบรนด์แบรนด์เนมบุกป่ามัน
พากระเป๋าไปนี่บุกป่าอ่าเอาให้น้ำซอยน้ำมันรถอ่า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 ซอยน้ำมันรถแล้วพี่น้องเอ้ยไป บ่เดี๋ยวเฮาสิจ่ายบาทเดียวค่าไม้บืนมันยังอีกไม้แป้นปูพื้นสี่สิบแผ่นอ่าอ่านค่าเลย
โอ้
ออกทางโบสถ์เด้
สมมันนะเฮาเอามาของเฮาอันเดียวนะพอพี่น้องพอดี แป้นปูพื้น40แผ่น แต่เราเพิ่นเอาไปอีกเจ้าอื่นอีกเจ้าอื่นก็อยากได้มื้อนี้ว่าซั่นอยากได้พร้อมกัน ก็เลยโอ้ยเนาะมีแต่แนวอย่างยาก
ผู้ใดสั่งก่อนเนาะ
จักแล้วระบ่าวสร้างก็แต่มื้อซืนพู้นอ่าเฮ็ดได้ไดพี่น้องไอ้บัดนี้ จะให้เพิ่นมาแบกเอาบ่ปา
โดยนั่นแหละนี่ก็โทรหาเพิ่นแล้วให้เพิ่นบอกพี่น้องอยู่ว่าชาวบ้านท่านแบกเอา
ดโต อืม อืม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 
ปลูกแบบนี้บ่ไหวเลยเนาะไป
อืม
โอ้คือกันแล้วแต่ว่าเฮานี่ก็
อาบน้ำ ว่าจังเลยกระเป๋าแบรนด์เนมค่อยสิเสียนะ
โอ้ยห่วงกระเป๋าเป็นนิ่มอ่าเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ท่าจักหน่อยเลยสิให้ทางเบาวังกับตะครอบครัวเบาวังนั่นแหละเบาวังเสาเวียงนั่นแหละ ให้
นั่นแหละมีแต่ว่าคอยสิไปคามไปเพิ่นเด้อไปบอก
ให้ให้เพิ่นหาพี่หาน้องมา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 เอาเนาะพี่น้องเนาะอ่า
แม่นแหละ ถ้าแม่เจ้ามาเอาเอาโทรศัพท์ให้บ่เห็นมาจากเทื่อ
ไป
<laughs> อะเด้ออนุญาตเด้อ
ปีแล้ว
โดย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  อ่า
It's mine หุ้ยอำอำเปาไปไหน
อ่ะรอเพิ่นมาขนไม้ก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้อ่าเป็นได้เมื่อยบ่ล่ะ
ไม่
เมื่อยแหมเมื่อยบ่อ่าเก่งแท้บอกซื่อๆเมื่อยกะ
ผมเมื่อยผมเมื่อยบ่ได้ย่างเด้
ไม่เหงาอ่ะ
น้องไว้มีความสามารถอย่างนี้เฉพาะตัวหึ
เฉพาะตัวจะน่า
จะเห็นยังปิ่นเมื่อกี้จะเห็นยังเงี้ยเงี้ยเงี้ยฮะนี่คือคิ้วข้างเดียวได้ปะ
ได
เออ้เอาลองเบิ่งดูเอาลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ะลองหนึ่งสองสามเอาข้างนั้น
ทางนี้บ่เป็น
ข้างนู้นเป็นยังไง
ได้แต่ทางนึง
ได้ข้างเดียวเอาช่องข้างดูยิกช่องข้าง เออเอาเอาเอาอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งอีกข้างนี้เอา
ยอมบ่เจอคนบ่เท่
จะเห็นได้ปะเห็นได้ปะ
บ่ได้ได้แต่สอน
เออคือเก่งว่ะ เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้เพิ่นฮ้องเก่งเด้เพิ่นฮ้องเป็นแหน่กำระบารกลอาจจนดื้อเยี่ยมเพลงขมุเพิ่นน่ะ
เป็นชนกระมุบ่เพิ่นน่ะเป็นกระมุบ่ล่ะ
แม่น
ชนเผ่ากระมุบ่อื
เออ
มอืมกระมุกับเราเทิงไปสู่กัน
เดี๋ยวอาจจะฮ้องเพลงเจ้าก่อนค่อยสิฮ้องตำลังอยู่ดอก
หมู
เออ
มาตัวห้องก่อน
ห้องเพลงกระมุอ่ะ
เพิ่นฮ้องเพลงขมุ
บ่เออ
เจ้า ค่อยเป็นคู่แข่งเด้ เจ้าต้องฮ้องก่อนค่อยต้องฮ้องตำลังค่อยเป็นคู่แข่งเด้
อืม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 เอาห้องเพลงมาด้วยเสร็จละอ่าห้องเพลงกระมุบ่
เนาะ ฮ้องเพลงกำระบารกฏนั่นน่ะให้กำระบา
เพลงชนเผ่าบ่
เออ
ไอ้ตัวกูตัวกู
เออห้องพร้อมกันเดี๋ยวห้องห้องคนละเทื่ออ่า เพลงชนเผ่ากระมุ
อ่าฮะ
ตรงนี้นึงพอได้
เออกาวซ้ำที่เจ้าห้องได้แหล้วเออเออเอาเอาเอา
ฮ้องหมดเพลงทางเจ้าฮ้องได้
พอพอหมด
บ่
เอา
อ่ะลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู
เฮ้
เออ
ก็มันคือกันแหละ
เออกำลัง
เอาห้องรถห้องรถ
ฟังโลดโลดอะ
ห้องก่อนแน่
เอาหัวแล้วบัด
อืม
ข้อยห้องบ่เป็นข้อยบ่แม่นเป็นคนขมุเนาะข้อยเป็นคนลาวข้อยก็
โอ้ตัวตัวก็ห้องเสมอเลย
ข้อยสิฮ้องเพลงเพลงลาวข้อย
โอ้
เออเพลงอันนั้น เพลงไทยข้อย
จะฮ้องเพลงไทย
ตัวก็เป็นไทยเลยตัวเป็นคนลาวเลย
โอ้
เฮ้ย
อืมจะเป็นของพ่อกะมุห้องเพลงกะมุบ่เพลงลาวได้วะ
ได้
เออเอาเอาลองเบิ่งเอากะมุก่อนก็ได้อะน้อยหนึ่งก็ได้อะ
เออ
เอาจำที่เจ้าเอาได้อะ
กำระปะอะกำระบารกอนพอแล้ว
ฮะ แบบใดก็ได้ที่เจ้าถนัดนั่นน่ะบ่เป็นหยัง
เอาหนึ่งสองสาม
อากำระบารกนและสับสนหรือเยื่อมเรือนยามปือเสื่อมเรือเยือมตันละตันเลงมาเนตโอนห่วงมาลวงก็น้องอารังและก็เสือก็นั่งหน้าทางสันทาง
อืม
ยิ้มมือยิ้มมองโรยระบางต่างอันใต้กี่รักเยอะมากปีไทยกี่ก็บ่เคยหลอกลวงพอแล้ว
<laughs> บ่เคยหลอกลวง ต้องใช่เดี๋ยวบ่เคยหลอกลวง
แม่
มันแปลว่าได้ใด
แปลว่าได้เมียสองคน
มีเมียสองคน
และสับสน
สับสนเงียบไปว่ามัน
อ๋อ
สิกอดผู้ใดสิ
สับสนสกอตผู้ใดก็ยังเลือกคนนั้น
สิกอดผู้ใดก็ ยังเหลือผู้หนึ่งสิกอดสองคนก็บ่ได้
อืมได้เมียเพิ่นได้เมีย
สับสน
สกอตยังไงแบบนี้
สองคน อ่าเพลงนี้ได้เมียสองคน
แม่น
อ่าแบบว่า
กำระบาคน
มันสับสน
เฮ้ยรับเจ้าแล้วเออรับเจ้าแล้วเอาไหมเอาไหม
สับสนหรือเงียบ
เอ
เอาไปกมู
คอย
อ
ได้
คอยห้องว่าเป็นคนอย่างฉันรู้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะเพิ่งน้อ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 งชายพ่อก่อนเอาตัวนี้ก่อนอืมเพลงนี่นะแปลว่า
นะใครมาห้องแบบนี้
เขามีเมียสองคน แล้วสับสนบัดนี้จักสิกอดไผสิสิฮักไผบ่
สิสกอตไพสกอตผู้นี้ก็ยังเลือกคนนึงสกอตอันนี้ก็ยังเลือกคนนี้เช่นอะไรสนะ
อื ม เออเฮ็ดได้บัดนี้เออบ่จักคุมเฮ็ดสับสนบัดนี้ <laughs> เอามาถึงคิวเจ้าบาดนี้
จึกเชียวเพลงหยัง
เออเพลงหยังก็ได้ที่เจ้าถนัดนะเจ้า
โอเคคอยถนัดเป็นตำนานแต่คอยเสียห้อง
เออเพลงหยังก็ได้
บอกเป็นตำนานน่ะคุยกับสไตล์แล้วดิ
โอเคโอเค อ๋อ
โอ
โอเคโอเคโอ้เค
จะจะสิฮ้องเพลงหยังเอา
หนึ่งสองสามคนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีฉันนี่ฉันบังบังโยเจ้ามักอีหลีหงกวดโน่
บ่
เดี๋ยวเอา
เป็น
ห้อง
มาเอา
คนที่อยู่ไกล
บ่ห้องแห้งเพิ่นห้องเนาะ
ไกลทั้งทีเธอยังมีให้ทนใจรังไร เมื่อใจเธอมีร่องรอย ความปวดร้าว ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาย ให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใจเธอบ่แม่นได้ห่วงได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆ แค่นั้นก็ดีใจ ห้องได้แต่ซ้ำนี้
โอ้ตบมือตบมือตบมือเก่ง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 โอ้เสียงดีว่ะโอ้อืมเสียงดีเสียงดีเสียงดี
ห้ามห้อง
เพลงดังก็เต้นโอ้โหอดพูดได้กัน
อืม เยี่ยมเยี่ยม
บ่เตียง
ใหญ่มากนี่เป็นนักร้องได้ได้ได้นี่
เพลงนี้เพลงดังที่สุดเลยเด้
อืมมีชื่อเพลงว่า
เพลงคลื่น
อืมคลื่น คลื่นหยัง
เพลงคลื่น
<laughs> เพลงกำลังมาเฮงช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดังเฮงตอนนี้โอ้แต่ว่าเสียงได้พี่น้องเอ้ยเสียงดี อืม เป็นเป็นบ่อยากเป็นบ่หนังห้อง
เป็นแล้ว
อืมแล้วบ่าวจะให้คนแต่งเพลงมาให้เอาบ่
อ๋อ
ห้องเป็นบ่
เป็นเป็นเป็น
สองเพลงพอ
เออ
เมื่อคืนนี้เปิดเพลงเจ้าพังเด้อ
อ่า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 
เปิดเพลงภาษากะโมเลยเจ้า
อ่า
เฮียนสมอสมอสมอแล้วจะได้ได้
อ่า
ข้อยบ่อยากเพลงภาษาขมุ
อ่า
โอ้ก็บ่อยากฮ้องให้เพลงภาษากะโมบ่ม่วน
ห้องเพลงไทยผู้พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาน้องไซ
เพลงอันนั้นเนี่ยม่วนแท้
เออเพลงชนเผ่าได้บ่บ่ได้เพลงเพลงลาวได้บ่เอาเพลงไหนอีกที่เจ้าได้เอา
ได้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  เพลงเพลงชนเผ่าเด้
เอาเอาชนชนชนเผ่า
สงแอดสงแอดอาและอำเภอดาวเพลงนี้นะ
เออ เออเพลงเพลงชนเผ่าลาวเทิงเนาะ
เบอร์เดบูเด
อันอันเมื่อกี้นี่น้องน้องไว้อันห้องเพลงชนเผ่ากะมุ อันนี้ชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเอ้ยอ่ะลองเบิ่งสักหน่อยหนึง
รับละเศร้าพระละอะ
อ่ะ
แต่ละออ
รับละเศร้าพระละอะขโมยวิเละพระนาวกับเรือดัดมันเปยมาปาระเจาะมันก่อน
โอ้ย
คอยจำอะไรได้เพลงนี้แต่บ่เคยฟัง
ประปาปริปีเนี่ยก็
เบิ่งจำก่อนเด้อ
เออให้เจ้าคิดก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
รับละเศร้าพระละอะขโมยวิเละพระนาวกับเรือดัดมันเปยมาปาระเจาะ แบล็กกะเลกะโยโยลาอักมาบัง
อวิโอลากะลาเก
ไว้
เอ้เฮ้ยบอกกันได้
หยุดหยุด ปะแนงแบบไว้กะแนงสลิจูโยมึงดาวการอมยิงกะแนงเมื่อกอบเอยัง
เย่เย่ห้องอีกแน่
คิดก่อนเด้อ หมดข้อยฮ้องบ่เป็นแหละ
เตเตกระเบาเตเต
<laughs> เออ
สงายซั
สิเดเนี่ยก็
เออ
ก็ฮ้องบ่เป็นเพลงนี้
เออมันมีเพลงหยังอีกเด้อน่ะเพลงชนเผ่าจ้ะ
ยังฮ้อง สันเผา
อ่า
มีแหละ
บ่หลายบ่
มีแต่เพลงต้องไหว้และเพลง
อ่า เพลงเพลงลาวได้บ่เพลงลาวได้บ่ลูกอืม
เพลงลาวบ่ได้
อืม
มีมีแต่ มีแต่เพลงสัตว์ลาวนั่นแหละเพลงลาวเนาะ
อืมลองลองลองเพลงชาติลาวให้ฟังเบิ่งอะ
โดยไว้
ให้เข้าโรงเรียนน่ะเออ
ห้องไม่เจียวนะ
ห้องนำกันน่ะ
ค่อยค่อยสิว่าโรงเรียนเพิ่นสิฮ้องแบบใดข้อยเห็นฮ้องก่อนเด้อ
โอ้บ่ห้องห้องน่ะ
อ่า อ่าคือกันแล้วว่ะเพลงชาติลาว
คือกัน
เออเอาลองลองเบิ่งเอาเจ้าลองเบิ่งก่อนนะ
เจ้าเจ้าห้องก็ก็คือคือ
เออลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอเคโอเคโอเค ศาสตร์ลาวตั้งแต่ใดมา แล้วทุกทั่วหน้าสอนสุขสุดใจ ความแห้งความจิตความใจสามารถตีกันเป็นกำลังเดียวโอ้ยคอยห้องคอยห้องมันสุดเสียง
เดียวมองกันเก้า
เด็กเหนียวพร้อมกันก้าวหน้า ผู้ซาผู้ซา
บูชา สุเกียรติ บูชา
เออเออเอาเอาเอาห้องพร้อมกันรถห้องรถนะ
ผู้ซาทรงเกียรติของลาว
เกียรติของเรา
สมเสยใส่สิเป็นเจ้าสามารถว
สมเจอ สิทธิ์เป็นเจ้าเราผู้ชนเผ่าสามารถพากัน
สามือภาพกัน บ่ให้
บ่ให้จากลาพัด
เขาจาลาพัดและพวกขายสัตว์เข้ามาตำพวน
และพวก สัตว์โทบาลมวน
เอกสมวนสู่เอกลา
ในธมวสู่เอกรา
ให้สาลาภาของสาลาไว้ ตัดสินใจ
แต่สินใจ
สู้สีเฮาใส่เพราะศาสตร์ลาวไปสู่ความพัฒนา
สู้สีเอาใส่ภาษา ไปสู่ความ
เออเก่งเก่งเก่งตบมือตบมือ
ไม่แต่สองคนต้องมือให้ตัวเองนะ
อ่า
จะห้องเพลง
แต่มันแต่มันจะเพี้ยนอยู่ในนึง
บอก
มันยังเพี้ยนอยู่ในนึงอืมมันยังบ่เป๊ะสำเนียงมันหั่นน่ะยังจะเพี้ยนอยู่ในนึง
โดย
อ่า
คันห้องห้องมอดโรงเรียนดีได้เลย
เออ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 
เพเพ
จะห้องเพลงจะห้องห้องเป็นบ่เพลงโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเป็นบ่อนเรียนของเฮาทุกคนเฮาฮักโรงเรียนและล้นเฮาฮักโรงเรียนและล้น
บอลเรียน อ้า
เฮาทุกคนต้องมาโรงเรียน
เพลงฟังสมัยโบราณ
เพลงนี้
ก็ห้องเนาะ
จะฮู้ว่าเพลงหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบ่
เออพี่น้องเอาเอาระวังนั่งรอ
หมูหนึ่ง
ระวังนั่งรอทาง
บ่แม่นคิดเลยจ้ะ
เขามาคนเอาไม้พี่น้องเลยเนาะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
กูเฮียนซุมือถ้าคอยเฮียนซุมือคือเจ้านะโอ้
สองบวกสองเป็นสี่
ดังทุกเทศแหละ
สามบวกสามนั่นนี่มีความลับออกเป็นเลขหกหกบวกหกเป็นสิบสองต้องสองให้สิ้นใจเขาต้องมาบวกว่าเป็นจังไดหมายความว่าเอารวมเท่ากัน หมายความว่าเอารวมเท่ากัน
เก่งพี่น้องเลยเนาะ
เอาเตียงได้ห้องคอยฟังหน่อย
อ่า หึ
เพลงนะเบาแรปนะเด้
เพลงว่าแรปนะโอ้เสียงมันลืมเลย
เอาบอกเตียงแรกที่ เตียงสิได้ห้องให้เราฟัง
ฮักเฮานะเพลงเพลงนะเราขับบ่เตียงนะเอาบ่แม่นเบาเมฆนะเพิ่นเพิ่นอันนั้นกับผู้สาวนั่นเด้ข้อยฟังคู่มือคู่มือแต่ข้อยห้องลืมเลย
อืม เห็นบ่อ่ามีชื่อชื่อเพลงว่าจังได
ฮักของเขาบ่ฮู้บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ได้อ่านชื่อเพลงเนาะ
อุ้ยอ่านก็บ่เป็น
อืม
ข้อยบ่ได้อ่านชื่อเพลงนะ
อ่านก็บ่เป็น
อ่านเป็นว่าล่ะ
เป็น
อ่า
บ่เป็นแต่อันนั้น
น้องน้องไว้เฮียอันเฮียนฮอดฮอดบ่ได้ล่ะ
บ่หา
บ่หาน้องน้องใช่เลย
บ่สิ
บ่สิ
บ่สี่บ่หาบ่สี่ที่เจ้าเฮียนเฮียนอยู่พุ่นบ่ลูกอ่าลงมาพี่บ่ได้เฮียนบ่มีแต่
เท้าเฮียนในเพลงอยู่ในโรงเรียนนะเขาฮู้หมดแต่เรามาเนี่ยเขาฮู้หมดแต่เราบ่
อืม
เพิ่นไว้ค่อยอ้อง
มันคือกันบ่ล่ะลูกคือกันอยู่บ่
บ่เขาตั้งเขามีแต่เพลงแบจะมีบ่
ว่าเพลงแบบบ่ฮู้
<laughs>
หยังว่าเพลงแบบ
เออ
เพลงหลายชนิดเด้ดาวเป็นคนนี้
สิบแปดเดือนสามนี่
โอเค โอเค
เงินเดือน
ป้าชายแล้วรอเพิ่นอันมาเอาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งรอก่อนจักหน่อย
ลูกลูก
เอ อ
จะได้
กำลังสิขนไม้ไปต่อ
งามของ ที่สากล
เอ้ อ
ลูกอวยพรใจให้แม่และพ่อสบายใจ
โอเค โอเค พี่น้องเอ้ยเอ้อเอาสบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อทั้งน้าบ่าวก็สิ
คลิปนี้ก็มีแต่เฮาฮ้องเพลงแหล้วเนาะ
เออมีแต่คลิปนี้มีแต่เจ้าห้องเพลงอย่างเดียวคลิปนี้
โดย
มาพังเพลงน้องไส้กับเพลงน้องไว้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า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 พี่น้องเอ้ยที่อ่าบัดนี้ก็ถ้ารอเพิ่นเอาอนาคตไม่ข้ามเซก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยบ่เตียงกะอ่าสิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเพราะว่าคลิปมันสิยืดสิยาวเพราะเพิ่นสิมาเอาก็โอ้จักสิคนไปบ่ได้ค่ำมืดพุ่นแหละมื้อนี้มันยากเนาะพี่น้องเนาะคนไม่ข้ามเซอ่าบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยอ่านำมาติดตามชมอ่าคลิปตอนต่อไปเนาะบ่ฮู้ว่าสิ อ่าแล้วไว้แล้วซ่าซำใดพี่น้องเอ้ยก็สิยากลำบากในอยจักหน่อยเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮือนหลังนี้ก็มันต้องเฮ็ดอยู่ข้ามเซขนไม้ขนตอกไปบ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงอ่าซื้อไม้ซื้อตอกอ่าเนาะให้ทางครอบครัวบ่าว อ่าวังสาวเวียงไปเฮ็ดเฮือนใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ถ้าติดตามรับชมคลิปตอนต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป.